จ้ะกอดคนนอกใจเหรอจ๊ะ แม่เล็กด้วยโอเคพอมีเวลาอยู่บ้างเล็กน้อย คนนี้คนละหน่อย ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ โอ้ยหลอก คนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้นขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จับมือเมื่อกี้จะดึงแหวนแล้วพอจะเอ๊ะแน่นเดี๋ยวอันนั้นจะไม่ออกละแน่นแน่นแน่น แน่นแน่น คลื่น เมลอน ค่อยว่ากันเมลอนน่ะไม่ได้ร่อนนานแล้วตอนนี้ต้องกลับไปหยอดจระบีที่เอวหน่อย ตอนแรกคนอย่างฉันรู้ตัวเสมอไม่ทันเอาใหม่ จริงเลยเชียวเอาใหม่นะ เป็นไงนะครับ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ ขอบคุณครับแม่มา จ้าจ้า หนูก็ดูแม่แต่สมัยแรกเหมือนกัน แม่ประแต่แม่ประกวดอะไรนะ แม่มองกล้องด้วย หูไม่ค่อยดี มองกล้องด้วยมองกล้อง เราก็ไม่กล้าพูดดังนะเดี๋ยวหยาบคายกับผู้ใหญ่ ขอบคุณครับ ดูไม่สุภาพ แม่เล็กนะของแม่เล็กนะสุดท้ายนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะคนสุดท้ายนะคนสุดท้ายนะ แม่เล็กนะ อ่ะแม่มาเลยแม่ขอบคุณครับแม่ก่อนก็ได้ จ้าถ่ายรูปถอดแมสไหม ถอดเลยแต่กั้นหายใจไว้ปลอดภัย อ่าหายใจได้จ้ะ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวไม่ไหว อ่านะ หนุ่ม ทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่ ง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี